คนไทยในอเมริกาแบนสินค้ากัมพูชาได้อย่างไรบ้าง
จาก
ก่อนหน้านี้นะฮะที่ทางกัมพูชานั้นได้แบนสินค้าของไทยคนไทยล่ะสามารถแบนสินค้าของกัมพูชาได้ไหมและคำตอบก็คือได้แน่นอนสิ่งที่อยากให้ทุกคนสังเกตนะฮะยกตัวอย่างเวลามาซื้อเสื้อผ้าแบบนี้สังเกตที่ป้ายนะฮะถ้าเขียนว่า
แล้ว นี่คือ ให้
Made in Cambodia ซึ่งหมายถึงผลิตที่กัมพูชานี่ก็จะสามารถเลือกที่จะไม่ซื้อไปได้เฉพาะพวกเสื้อผ้าฟาสต์แฟชั่นต่างๆ
แบบ โดย
นี่อันนี้ก็มีเห็นไหมบอกไว้ตรงนี้เลยนะฮะว่ามันมีกว่าที่ทุกคนคิดเยอะมากๆ
ขอ นั่น
ก็เป็นเพราะว่าหลายๆแบรนด์นะฮะเพื่อลดต้นทุนการผลิตได้ผลิตสินค้าเหล่านี้นะฮะในโรงงานประเทศที่
จึง
3 อย่างบังกลาเทศ อินเดีย และกัมพูชาสามารถจ้างแรงงานในค่าแรงที่ต่ำได้
ซึ่ง
หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแบรนด์ก็ไม่ได้คุ้นเลย คือจะบอกทุกคนว่ามันไม่ใช่แบรนด์ที่ทุกคนไม่คุ้นแบบในคลิปนี้ เสื้อผ้าแบรนด์ดังๆแบบฟาสต์แฟชั่นที่ทุกคนรู้จักกันดีนี่แหละผลิตมาจากกัมพูชาเยอะมากๆ
วิธี
ที่จะแยกออกมีวิธีเดียวก็คือต้องดูฐานการผลิตแบบนี้ Made in Cambodia อันนี้คือมาจากกัมพูชาแบบนี้ปุ๊บพอเลยลาก่อนไม่ใช่แค่ที่อเมริกานะแต่ทั่วโลกเลยลืมเช็คกันด้วยนะทุกคน
เจอ คือไม่ใช่แค่ อย่า